มาอีกแล้วโอ้หลายตัวหลายตัวหลายตัว พี่โดดแล้วนั่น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 โอ้ตัวงามๆตัวงามๆมาแล้วมาแล้วมาแล้ว หลายตัวหลายตัว หลายตัวหลายตัว สวัสดี FC ทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่องทำมาหากินถิ่นไทยครับ วันนี้เรามาลุ้นเซียนยอเขื่อนลำตะคองครับจะเป็นยังไงจะหมานไม่หมาน ติดตามเซียนแมวกับเซียนทองครับวันนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกัน จะได้ปลานิลใหญ่ไหมนะครับ คลองไผ่ครับมื่อนี้เขื่อนลำตะคอง หมายมื้อนี้ หมายกว้างครับเดี๋ยวมาลุ้นกัน ประเดิมแล้วครับเซียนแมว วันนี้เซียนแมวจะกินปลาใหญ่หรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกัน <laughs> ตอนนี้เก็บปลาน้อยไปก่อนปลานิลน้อยนะครับ ลงยอ3 เซนครับ ยอ3 เซนเก็บปลานิลน้อยทำปลาแห้ง
ต้องว่าหาตัว
ได้หาตัวเลยเด้อ
เนาะเพียท้องมาให้พ่อออกน้ำ
น้ำ ของไผ่ก็ ปีนี้น้ำบ่เต็มเขื่อนนะครับ น้ำเลยหน่อย โอ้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 4 ตัวเลยครับ4 ตัวเลยมาแล้วมาแล้ว
ตักเนี่ย
เอาปลาใหญ่โชยได้มั้ยเนี่ย <laughs> ตัวละโล2 โลน่ะเป็นยังไงปลาของไผ่น่ะไม่เคยเห็นจากเที่ยผมนะเห็นแต่ปลาตัว3 เซน4 เซน
โอ้เป็นไงท้องได้ไงแมวได้โลติด8 ขีดตัว
อยากเห็นแท้ตัวละ โล2 โลนะ
อันนั้นก็โยนน้ำเลาะปลากันนั่น
นั่นนั่น เขาท่าได้เนาะ โทรบอกแจ็คลี่น้ำมาบ่ นั่นนั่นนั่นอู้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 ฟุ้งฟุ้งฟุ้ง ปลา3 เซนครึ่งเยอะเลยนี่แมว
อยู่ อักไม่ได้มา
ปลา3 เซนครึ่ง อันนี้คืออยู่นะปลาใส่ซ้ำเนี่ย บางมือมันก็ตัวน้อยโพดนี่แหละ มาแล้ว
จับคนแรกแค่มันต้องจับแค่
บอกมือย่อจัก
จับยาก
เดี๋ยวไปที่ว่า เขาดิ้งเงินทีละ มีมือย่ออยู่ก็เอามือจับอ่ะ
น้องติดต่อผู้สาว
นั่นนั่นโอ้โอ้ มาเป็นฝูงแล้วมาเป็นฝูงแล้ว
เอา
นี่ติดตามเซียนแมวกับเซียนท้องครับสองเซียนย้อมือนะ เซียนย้อวางขาตัดอ้อย เลยต้อง มาตามเซียนแมวเซียนท้องละมือนี่บ่มีมือ ลุ้นกันไปครับเป็นจังใด นั่น สองตัว สามตัวรอด
ก็ค่อยไปคุณท้องมา
รอดก็ปล่อยรอดแน่เลยหรอก แถมเงี้ยเราค่อยเหมามัน
บ้านกัน
<laughs> มาแล้ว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 หลายตัวหลายตัว
โอ้หัวหมู
รอดหมดเหลือสามตัว รอดตามมันเถอะแล้วค่อยเหมาเที่ยวหลัง
มันมาสองมื้อ
รอบหน้า หนึ่งตัวก็มีครับเก็บเหมือนกันครับ มาเท่าไดเก็บหมดแล้วครับตะขาญอ
ก็เป็นท้องอยู่
3 เซน 7 ศอกครับวันนี้เซนแมว มีลมเนี่ยครับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับยกยอช่วงหน้าหนาว ต้นปี เดือนมกรานะครับเดือนมกราต้นปี ตัว สองตัว นั่นนั่นนั่น จวดจัดจวดจัดเลยนี่เนาะ สามตัวครับ เซียนแมวมักเอามือจับนะครับ บ่มักใส่มือย่อ
มันหลายเจ้าก็จะจัก
เซียนแมว วันนี้แมวจะกินปลาโลหรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกัน
มัน
เก็บเรื่อยๆอยู่ครับปลานิลหน่อย รอบละ 2-3 ตัว จับเรื่อยๆ นั่นนั่นนั่นโอ้ตัวใหญ่ก็มีไซส์สวยๆก็มี4 เซน มาแล้วฝูงหนึ่งฝูงย่อยๆย่อยๆแล้วแต่จังหวะนะครับจังหวะปลา วางยอล้อปลา มาฝูงก็มี จับไปเรื่อยซ้ำนี่ก็ดีด้วยสุบาทสุบาท นี่ รอดไปหนึ่งตัว รอดเซม มาแล้วมาแล้ว สองตัว รอดตั้ม มาแล้วมาแล้วหลายตัวหลายตัว ห้าตัว ห้าตัว มือจับครับเชียงเมียว เอามือหยุมอย่างเดียว
อย่างเดียวมาตัวใหญ่
มือหยุมมือหยุม
ปลาตักกระเบื้องกด
โอ้โอ้โอ้ จุดจัดจุดจัดเถอะ โอ้ ปลานิล <laughs> นิลลอยฟ้า
เราว่าหันนะ
เกาะต่อเด้อเกาะไม่ นิลลอยฟ้าปลานิลลอยฟ้า ปลานิลเด้งดึง ทีนี้ล้มเนี่ยแหละครับยกย้อนหนาหนาว แต่ว่าล้มมาแห้งครับ ลุ้นไปเรื่อยๆเก็บสะสมแต้มไปเรื่อยๆครับ โอ้หนึ่งตัวไซส์4 เซน ท้องก็ เส้นท้องก็ได้จับเรื่อยๆอยู่กันแล้วครับ นั่นโอ้หลายตัว ปลาตัวงามเลยเนาะ
ตัวงาม
ปลาไส้ปลาขนาดนี้พอดีเลยเลยนะ
ถ้าจังซี่บ่ว่าดอก
หามันด้วยนะ ไ
ถ้าเขาเป็นไปสารถึงๆน่ะมันเป็นตัวน้อย
ส้พอดีเลยตัวน้อยลีลาทั้งนั้นนะ
เออ
น้อยโพด นั่นมาอีกแล้ว หามันอยู่นะซ้ำเนี่ย เจ้าก็ลดขนาดเหลือ7 ศอกขึ้นกันเตะ
นี่
ย่อ
แล้วเฮียบางล้มมันน่ะ
<laughs> ว่าแต่มีแหน่หลายได้ยังมีแหน่เบิดแต่มัน
เออ ไว้ง่ายยกง่ายวะ มีตามันจะมีเหนีย
ว่าแต่มีแหน่เอาย่อหน่อยมา
รอแขนเจ็บออกก็ได้แล้วบางอย่างเดือนเข้าสอบโอ้ตับ
ล้มเด้ทั้งล้มทั้งหยังเนาะ
เออแต่ถ้าไว้หนึ่งก็ปวดหัวหมดเลย
ล้มแห้ง ลดขนาดจาก8 ศอกถึง7 ศอกครับ ลมแห้งช่วงนี้ ตาม สภาพอากาศ
คิดว่ามาว่ามาลุกเหมือน
2 ตัว
แดดมุงหัวคือ
ไม่แล้วโอ้หลายตัวหลายตัวหลายตัว หลายตัว
สามเป็นสี่
เป็นปลานิ่นน้อยแล้วครับ ส่วนมากกับปลานิ่นน้อย โอ้โอ้โอ้ หลอด
เราต้องหารอดโอ้
โอ้โดด หลอดเส้นบุญหลอดเส้น <laughs> หลอดเหล่บ่หลอดเหล่ เก็บครับเก็บ
เห็นคอดน้ำ
สะสมแต้ม
พัดมาวัน
แล้วแต่จังหวะแล้วเนาะวางย้อล้อป่า
เออ
มาแล้วมาแล้ว4 ตัว
ไปได้อยู่ลำพังเขาสองคนสามคนแล้วมันหนักมันหนักหมุนเนาะ
โดดมาแล้ว1 ตัว ตัว2 ตัวก็เก็บแล้วครับสะสมแต้ม
น้ำตาลลมพัด
ลมก็เริ่มอยากแห้งเนี่ย ยกล้อช่วงหน้าหนาวก็ที่ประมาณนี้แหละครับลมแห้งแล้วก็ไม้กว้างครับ ไม้กว้างเขื่อนลำตะคอง คลองไผ่ มาแล้วครับ2 ตัว
ไปอัน มองนั่นเสือท้าไปนั่นก็เป็นสารดี
แล้ว
คุณน่ะมองคุณน่ะ เห็นหาดซ้ายลงไปเด้อ
ไม่ค่อยมีกระมังอยู่เนี่ยเนาะ คือทั้งคุณมีแต่ปลากระมังมังกับตะเพียนหน่อย ยกไปจู้มัน
เป็นฟูงฟูงแล้วไป
ไอ้ตะเพียนหน่อยพอเอาอยู่กระมังนี่แหละ จอยโพด
ตัดออกแล้วไป
โอ้ โอ้เพี้ยน
มองห้าง ห้าง แต่เจ็บหกวันระเบิด
เพี้ยนสำนีพอดีแหก ตาก ทอดกรอบดี เพี้ยนใส่นะใส่4 เซน
ใส่ปากเกียร์ถังสีเลย ตัวฟาดอัน พวกอีบัวพวกอย่างมานอนให้ฉัน
เก็บไปเรื่อยๆครับสะสมแต้ม ตอนนี้ ปลานิลน้อย
สาว่าไปขายหมูที่เอ้ยคนขายหมูบ่ายโมงครึ่ง
หนึ่งตัว
เที่ยงครึ่ง ยังบะแล้วยัง แตกสดๆอยู่
นั่นมีโดดแล้วนั่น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 โอ้ตัวงามๆตัวงามๆมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เลิกเกิด
ใส่สวยๆใส่สวยๆตามอยู่เล็ก อยู่ตื้นมันเมาขึ้น <laughs> อะไรอยู่เล็ก สวยๆมากก็เริ่มขึ้นแห้งแล้วครับ เริ่มขึ้นแห้งยังพอยกได้อยู่พอ
น้ำก็ต้อง
ปันใด นั่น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 มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
เอาไปพวกเอาเนื้อกัดเนื้อกัด
หนึ่งตัว
ที่กันเนี่ย นั่นละ หากมาได้ยามเฮานั่นละ
โอ้มาแล้ว หลายตัวหลายตัว หลายตัวหลายตัว
โอเค
ฝูงน้อยๆครับฝูงน้อยๆ
ถึงน้ำเฮานั่น นี่พวกนาดินหาก เป็นดิน เป็น เรื่องเครื่องดิน
นั่นโอ้มอยู่เล็กๆดอกที่ท้องปลา
มันขึ้น หนีขึ้นมาพัด
<laughs> ตามนี้ขึ้น เดี๋ยวลง น้ำ เชียงเอวโตขึ้นครับค่อยถือปลา ไม่รู้ว่า จุดใดที่มีปลานะครับยกวัดดวงไปเรื่อยๆเสียนยอ
ถ้าดวงดีได้ตัวละกิโล
วัดดวงวัดดวง มาแล้ว3 ตัว ก็เส้นละตัวนี้ โอ้โดด หนึ่งตัว
เอายังเอาผิดเป็นถึงมันหนาตาย
ตัวโลโลมาเขาเนาะ
เหยียบตรงหน้ากันล้มเลย
ดินจักจักนี่เนาะ มาเหนื่อยกันแล้วครับ อาจจะฟุกมาตัวใหญ่ ชกไปเรื่อยๆวัดดวง